ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ บางบางท่านที่แบบว่า ใช้เครื่องโทรศัพท์แล้ว ความจำมันเต็มอะเนาะ แล้วแบบเราใส่เมมเข้าไป เอ๊ะ ทำไมบางบางทีเราเข้าไปดูแล้ว เมม เมมทำไมเราจะย้ายแอปอะไรอย่างเงี้ย ย้ายไม่ได้ ทำไมยุ่งยากจัง จริงๆแล้วมันสามารถตั้งค่าได้นะคะ เอาง่ายๆเลยคือไม่ต้องเยินเยอะหรือเว่นเว้อหรือว่าต้องเยอะอะไรเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยให้คุณเข้าไปที่ Play Store Play Store นะคะ สมมติว่าเรากดเข้ามาที่ Play Store เรากดเข้าไปที่ขีดขีดสามขีดมุมบนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้เกี่ยวกับ การตั้งค่าทุกอย่างนะคะ เราก็เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่อัปเดตแอปพลิเคชันอัตโนมัตินะคะ คือจะต้องไปปิดตัวนี้ก่อนมันถึงจะทำการย้ายได้ ใช่ค่ะ พอดีอันนี้เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการปิดไปแล้ว ก็เลยเข้ามาอธิบายสักนิดนึงก็คุณก็จิ้มไปให้มันขึ้น ตรงนี้เลย แล้วก็พอเราจิ้มไปปุ๊บข้างหน้าจอมันก็จะขึ้นเลยนะคะว่า ไม่ต้องอัปเดตแอปอัตโนมัติ นี่แหละค่ะ พอคุณเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ คุณก็ออกเลยค่ะ ออกจากตรงนี้ไปเลยเนาะ สมมติว่าเราออกไปแล้วนะคะ ให้ลูกให้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ นี่การตั้งค่านะคะ เข้าไปแล้วก็เลือกไปที่ แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปที่การจัดการแอปพลิเคชันตัวแรกเลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบแอปทั้งหมดเลยที่เราที่เรามีในเครื่องของเราเนาะ คุณก็เลือกเลยอะค่ะว่าต้องการจะย้ายอะไรคุณก็เลือกไปเลย แต่ส่วนมากแล้วแบบบางแอปก็จะไม่สามารถย้ายได้ เพราะว่ามันเป็นแอปที่แบบติดอยู่กับตัวเครื่องบ้างอะไรอย่างนี้ หรือว่าบางอันก็จะเป็นแอปที่แบบว่าต้องใช้กับตัวเครื่อง แต่อย่างเช่นถ้าเป็นพวกเกมนะคะ ถ้าสมมติว่า จะย้ายตัวเกมเศรษฐีเนาะ นี้พอดีเมื่อสักครู่นี้ทำการย้ายไปแล้วนะคะ ลืมไปว่าแบบเออจะอัดคลิปมาฝากเพื่อนๆด้วย อยากจะแชร์แบบว่าที่แบบมันมันง่ายๆ เพราะว่าบางบางคลิปที่เข้าไปดูนี่คือแบบ พูดเยอะมากแล้วแบบบางท่านก็พูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยบางท่านเปิดเพลงดังจนแบบ ฟังไม่รู้เรื่องอะแกพูดอะไรอะไรประมาณนี้เนาะ เอาละค่ะมาต่อกันเลย แล้วก็เข้าไปที่บรรทัดแรกนะคะ คุณจะมองเห็นว่าที่จัดเก็บคุณจิ้มเข้าไปเลย ตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนได้เห็นไหมคะ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมเลย คุณก็จิ้มไปที่เปลี่ยน แล้วก็จิ้มไปที่ เอส ดี card เท่านี้ค่ะ ง่ายมาก โอเคค่ะ เอาไว้ก็ ทุกท่านก็ไปกดเลือกดูแล้วกันเนาะว่าไหนมันสามารถย้ายได้ ก็จะได้ช่วยแบบแบ่งเบา ความจำของเครื่องของคุณให้มัน เบาลง แล้วสามารถดาวน์โหลดแอปอื่นเพิ่มได้อีก ยังไงไว้วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ท่านใดที่ชอบ ก็ขอให้กดติดตาม กดติดตามกันไว้นะคะ กดถูกใจ กดติดตามหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีคลิปแบบว่าอัปเดตใหม่ๆที่แบบว่ามันทำได้ง่ายๆ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องพูดเยอะเว่นเวอร์จนแบบคนฟังฟังไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ